มาเคลียร์แตงกวาด้วยสลัดมักกะโรนีกันค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีแตงกวา แครอท หอมใหญ่ ไข่นะคะ แล้วก็มายองเนส ตั้งน้ำต้มไข่ก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาหั่นแตงกวาเป็นแว่นๆค่ะ แล้วก็หั่นหอมหัวใหญ่ด้วยนะคะ หั่นแล้วนำไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ ที่ผสมกับน้ำแข็งแช่เย็นไว้เนาะ จะได้มีความกรอบๆสดชื่นค่ะ แช่หอมใหญ่กับแตงกวาไว้ในน้ำเกลือเย็นก่อนนะคะ จากนั้นให้มาเตรียมแครอทนะคะ โดยหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ไม่ต้องแช่ในน้ำเกลือ เสร็จแล้วนะคะ ให้ นำแตงกวากับหอมใหญ่อะค่ะ บีบน้ำสะเด็ดน้ำออกค่ะ แล้วเราจะมาเตรียมส่วนผสมกันต่อ มาเตรียมแกะไข่ที่เราต้มไว้กันค่ะ อันนี้จะทิ้งไว้ให้ไข่แดงนี่ก็คือสุกเลยนะคะ ตัวไข่แดงที่สุกนะคะ มันจะให้รสชาติแบบเค็มๆ มันๆ แบบนัวๆค่ะ พอเอาไปผสมกับมายองเนสแล้วเด็ดมาก มาถึงขั้นตอนที่เราชอบที่สุดก็คือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ